ยอมรับตรงๆ พอสรันรับมีลูกแล้ว แมนเกลทุ่มเงินกว่าร้อยล้านซื้อบ้านหลังใหม่ ซอฟต์พาวเวอร์ของแท้เอชชีแรนสักยันต์แปดทิศ ติดตามทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Pop News Daily อยู่กับเราสองคนอูเอมนะครับ ผมกลับมาแล้ว
แล้วก็กลับมาพร้อมกับแว่นตาคุณผู้ชมอาจจะงงว่าทำไมพี่อู๋ใส่แว่นใช่ไหม
ต้องใช้คำนี้ว่ากลับมาพร้อมกับลูกกระตาคู่ใหม่เพราะว่าไปทำเหมือนแบบจริง
ลูกตาคู่ใหม่
ๆ แล้วเขาเรียกว่าเลสิกแต่ว่าของผมที่ทำเนี่ยเขาเรียก relax
มันคือนวัตกรรมใหม่อะไรแบบนี้ใช่ไหมอ่าคนก็เห็นชัดแล้วก็เหมือนแบบต้องพักสายตาเจอแดดไม่ได้
ถูกต้อง อืม ยังไม่สู้แสง
ยังไม่สู้แสงนะคะ
ครับ
ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวคู่ลูกกระตาคู่ใหม่ของพี่อู๋ไว้กับคุณผู้ชมด้วยนะคะรวมถึงฝากอีกหนึ่งช่องทางของเรา YouTube นั่นเอง
ครับผม อ่า ฮะ
เราก็เปิดมาประมาณ สอง อาทิตย์แล้วนะคะ ยังไงฝากกด
ถึงถึงล้านหรือยังตอนนี้
subscribe หน่อย โอ้
พันห้าเหรอ
ถึงล้านโหนี่ก็โลภเกิน
ไม่ <laughs> เราเพิ่งเปิด แต่ว่าอยากจะให้หลาย
ใช่
ๆ คนเข้าไปช่วยกันติดตามก็แล้วกัน เพราะว่า
อืม
เดี๋ยวจะมีคลิปต่าง ๆ ในการอัปเดตข่าวสารในวงการบันเทิงมาฝากกันด้วยนะฮะนี่เป็นเหมือนแบบช่องเฉพาะของเราเลย พี พี ที วี บันเทิงนั่นเองนะครับ
เพราะว่าก่อนในเราเพิ่งฉลองใน Facebook ไปใช่ไหมที่ล้าน follower แล้วก็เลยมาเปิดช่อง
ครับ
YouTube ใหม่ ยังไงก็สแกนได้เลยตรงนี้นะคะ พี พีที
ใช่ครับ
วี บันเทิงนั่นเอง วันนี้มาตามข่าวบันเทิงก่อนดีกว่า เพราะว่าก่อนหน้านี้เรามีอักษรย่อพระเอกเขาบอกว่าซุกลูก
อืม
ทีนี้ชาวเน็ตเขาก็ตามหาว่าเอ๊ะพระเอกคนนั้นเป็นใครตอนนี้ไม่ต้องตามแล้วค่ะเฉลยเรียบร้อยก็คือคุณพอสรันนั่นเองแล้วก็ออกมายืนยันเลยว่าไม่ได้ปิดด้วย
โอ้ กำแพงไม้
เออคือนักข่าวไปกันแบบโอ้โหเยอะมากๆเลยนะคะพระเอกช่องมากสีเขาก็ผันตัวไปเป็นยูทูบเบอร์ด้วยก็มีคนโฟกัสว่าเอ๊ะเขาแบบมีลูกแล้วจริงไม่จริงมานานเหมือนกันสำหรับข่าวลือนี้นะคะไม่ต้องเดาค่ะเขาเปิดใจยอมรับเลยบอกว่าตนเนี่ยมีลูกแล้วเป็นลูกชายสุดน่ารักชื่อว่าน้องโฮมนั่นเองนะคะลูกตอนนี้คือเก้าเดือนแล้ว
เยอะ อืม ครับ
ที่ผ่านมาคุณพอสรันบอกว่าไม่ตั้งใจปิดเลยเพราะว่าใช้ชีวิตปกติพาลูกไปไหนมาไหนเป็นปกตินะคะแค่รอเขาบอกว่าเมื่อไหร่อ่ะมันจะหลุดออกมาเป็นข่าว
ครับ
อืมแล้วลูกเขาน่ารักมากนะคะ
ใช่
ยอมรับว่าตั้งแต่มีลูกเนี่ยชีวิตเขาเปลี่ยนไปสุดๆเลยการได้เลี้ยงลูกเนี่ยทำให้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีชีวิตมากขึ้นนะคะคุณแม่ก็ส่วนหลายคนก็สงสัยเนาะมันก็เป็นคำถามที่ตามมาคุณผู้ชมว่าอ้าวแล้วใครเป็นแม่ของน้องโฮมนะคะเขาบอกว่าขอละไว้ในโหมดส่วนตัว
อ่า โอเค
อืมเพราะว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นคนนอกวงการนั่นเองนะคะไม่อยากให้มาอยู่ในพื้นที่สื่อแต่เขายืนยันว่าสถานะครอบครัวคือยังปกติดีค่ะ
คือแม่น้องอ่ะเขาเป็นคนนอกวงการนะครับแม่เขาก็ขอไว้ว่าเฮ้ยอย่าเอาตัวเขาเข้ามาอยู่ในสื่อด้วยผมก็อยากจะเคารพสิทธิ์ส่วนตัวของเขาด้วยคือเอาจริงนะรออยู่ว่าเมื่อไหร่จะหลุดผมเนี่ยใช้ชีวิตปกติมากเพื่อนในวงการเนี่ยเพื่อนดารารู้หมด แล้วเวลาผมไปเพราะผมไปกับลูกตลอดนะผมก็ไปพาไปโรงพยาบาลพาไปแคมปิ้งตั้งแต่หกเดือนแล้วใช้ชีวิตปกติแต่ผมแค่ไม่รู้ว่า คือจะต้องบอกยังไงความรู้สึกที่มีครั้งแรกใช่ไหมเฮ้ยมันคือสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตเราเอาจริงๆผมก็ไม่ใช่เป็นคน ดีสักเท่าไหร่นะฮะรู้สึกว่าตอนนี้ชีวิตเราดีขึ้นมากๆเลี้ยงเองเลี้ยงเองเลี้ยงเองโหแรกแรกแรกๆเหนื่อยฮะสามเดือนแรกเพราะว่าตื่นทุกสองชั่วโมงทุกวันนี้คือแบบเพื่อนจะชวนไปไหนไม่ได้ไปเลยใครจะชวนไปกินข้าวเฮ้ยนัดเที่ยงนะเพราะเดี๋ยวสี่โมงต้องกลับไปทำกับข้าวให้ลูกกินเพราะผมทำกับข้าวเองมีช่วงหนึ่งอะที่ผมแบบว่าถ้าพูดตรงๆนะก็หมด passion กับบางทีการทำงานด้วยอะไรหลายๆอย่างนะแต่วันนี้ฮะมีลูกแล้วรู้แล้วว่าวันนี้ต้องทำงานนะครับผม เพราะว่า เพราะว่าค่าเทอมแพงครับ
อืมสู้
เรื่องจริงทั้งนั้น
สู้ต่อ
ครับ
มีกำลังใจมี passion ขึ้นมาเลยพอมีลูกใช่ไหม
ใช่ก็คือเหมือนแบบทุกครั้งที่ลืมตาตื่นมาเวลาได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกเนี่ย นะครับมันจะรู้สึกว่าแบบเออไม่ค่อยอยากลุกแต่พอมีลูกปุ๊บเท่านั้นแหละ
ก็มี
มันต้องลุกจริงๆเพราะลูกนอนอยู่ข้างๆไม่งั้นเดี๋ยวลูกตื่นมาปลุกแม่
แรงขึ้นมา
โดนด่านะครับอ่ะมาดูกันต่อนะฮะสำหรับอีกหนึ่งบ้านนี่เขาก็เตรียมรับขวัญทายาทคนที่สองนะครับมีข่าวลือว่าทุ่มเงินร้อยล้านในการ
เออ
สร้างบ้านรับขวัญโอ้โหเป็นยังไง
ของขวัญชิ้นใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มนะคะ
คุณแมนการินแล้วก็คุณเกลรดานั่นเองนะครับคุณพ่อคุณแม่ลูกสองรับปีมังกรทองอีกคนหนึ่งนะฮะสำหรับเบบีในครรภ์นี่มาแล้วสามเดือนครึ่งนะครับคุณแม่ก็บอกว่า happy สุดๆลูกมาตามที่ตั้งเป้าไว้แต่ว่าขออุบเพศไว้ก่อนแล้วกันนะครับท้องนี้อาการแพ้มีบ้างแต่ก็ถือว่าชิลกว่าท้องแรกนะครับลูกชายคนโตวัยเกือบสามขวบอย่างน้องกราฟก็เห่อน้องไม่แพ้กันแถมช่วยคิดชื่อน้องแล้วนะ
อ่าคุณอู๋อยากจะช่วยด้วยไม่ใช่หรอ
ช่วยแต่ว่าคิดไม่ออกคือที่คิดออกมันแบบดูไม่เหมาะเท่าไหร่อะไรแบบนี้
แต่คิดไม่ออก คือกราฟใช่ไหมคนแรก
ใช่ นะครับก็ให้เป็นหน้าที่ของคุณพ่อดีกว่าเพราะคุณพ่อเขาถนัดเรื่องของการแบบเขาเรียกอะไร
<laughs> คิดตัวเลข
ดูตัวเลขว่าอ่ะบวกลบคูณหารออกมาชื่อไหนเหมาะสมอะไรประมาณนี้นะครับส่วนบ้านที่ราคาเหยียบร้อยล้านเนี่ยพ่อแมนก็ประกาศชัดเดินหน้ารับทุกงานที่ได้เงินนะจ๊ะ
ค่ะ อืม
ลูกปีมังกร ซึ่งก็ดีกับเกลแล้วก็ดีกับแมนด้วยนะครับ มีดีด้วยทั้งคู่
ดีกับคุณพ่อซะส่วนใหญ่ เราต้องให้เขาทำงานแล้วเราเก็บตังค์อ่า โอ้เขาเห่อะมาก คือเขาก็จะคุยกับน้องเขาทุกวันเขาจะแบบน้องหิวไหม แล้วก็จะมาทาครีมทาน้ำมันที่ท้องให้กับให้กับเราแล้วก็แบบน้องเป็นไงฝันดีนะอิ่มไหมกินอะไรหรือยังอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็จะมาจุ๊บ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 
อืม พอเรามีแผนคนที่สองต่อ เราก็เลยอยากจะมีอีกสักหลังนึง
ค่ะ
ไม่ใช่อีกสักหลังหรอกก็คือเปลี่ยนย้ายไปหลังที่มันใหญ่ขึ้น ก็เลยได้เป็นหลังที่แบบพี่ๆเห็นตามสื่อนั่นแหละ ไปเปิดหลังรถผมมีเสื้อวินด้วย
ทำทุกอย่าง
โอ้โห
ใช่ว่างๆผมก็รับอะไรเราเล่น
เธอเวอร์ ก็ทำทุกอย่างช่วงนี้ก็ทำทุกอย่าง
ทำหมดทุกอย่างทำทุกอย่างไม่เกี่ยงงานห้าบาทสิบบาททำหมดหลายๆคนตกใจบางทีผมเข้าไปในบ้านส้ม มีไลฟ์ขายของ ขายน้ำยาล้างจานขาย
ทำทุกอย่างนะจ๊ะ ทำทุกอย่าง
เอาหมดทำหมดเลยไม่เคยเกี่ยงเลยทุกวันนี้ห้าบาทสิบบาทเอาหมดเลย
มันอยู่ในงบไหมคะร้อยล้านหรือว่ามันเกินกว่าร้อย
ก็พยายามจะไม่ให้เกินครับ
โหถ้าเกิดมีลูกคนที่สามนี่จะขยับไปหลังไหนล่ะ
หลักพันไหม
<laughs> ยังไงแสดงความยินดีด้วยนะคะไปต่อที่อีกหนึ่งคู่ที่เขาก็เพิ่งประกาศเนาะว่ากำลังจะมี
ครับ
baby คนแรก คู่นี้เลยสำหรับคุณแดนแล้วก็แพตตี้ ทีนี้เรามีข่าวดีสองเด้งคุณผู้ชมเพราะว่าในช่อง
อุ้ย
YouTube นะคะเขาประกาศแล้วว่านอกจากจะมี baby แล้วไม่ได้มาหนึ่งจ้ะ มาสอง
เฮ้ยจริงเหรอ
ได้ลูกแฝด
ว้าว
นี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดี welcome น้องแฝดนั่นเองนะคะ ส่วนเพศเนี่ยเห็นว่าต้องรอรอลุ้นกันอีกทีนึงทั้งสองแจ้งว่า
ครับ
baby ในครรภ์เนี่ยสุขภาพดีมากแข็งแรงนะคะ ขณะที่คุณแม่แพตตี้มีอาการแพ้ท้องหนักเลย แต่ว่าสุขภาพโดยรวมก็แข็งแรงเช่นเดียวกัน นี่ก็เรียกว่าเป็นแฝดตามคู่พี่ชายเลยนะ
อืม
คู่ของพี่บีมกวีมีสองคู่
โอ้จริงเนาะ
ใช่ไหมคู่คุณแดนมีหนึ่งก็รอดูว่าจะไปจบที่กี่คนนะ
ที่กี่คู่อย่างงี้ใช่ไหมเพราะว่า
เออติดกี่คู่
ของของพี่บีมเนี่ยเขามาสองคู่เลยอ่ะ
ก็คือคู่แรกเป็น ผู้ชายก่อน
ครับ
เนาะแล้วก็เป็นผู้หญิง นี่ก็รอดูว่าของคุณแดนแพตตี้เนี่ย
อืม
เพศไหน
ถูกต้องนะครับแต่
แต่เพศไหนก็มาเถอะเนาะ
ใช่ก็เป็นเรื่องน่ายินดีนะฮะมากันที่อีกหนึ่งคนนะฮะสำหรับพี่หนิงปณิตานั่นเองนะครับเขาบอกว่าไม่รู้ว่าพี่อ้ำพัชราภาเนี่ยมีแววที่จะ
อืม
return กับคุณไฮโซโพกหรือเปล่า
เอาเหรอ
อ่ายังไงนะครับก็งานนี้นักข่าวไปเจอพี่หนิงก็เลยจิ้มไมค์ถามซะหน่อยว่าเอ๊ะเขาจะ return กันหรือเปล่าพี่หนิงพี่หนิงก็ตอบไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เรื่องนะ <laughs> ก็คืออะไรก็ตามที่ทำให้เพื่อนมีความสุขเนี่ยไม่ว่าจะโสดหรือมีแฟนก็พร้อม support เต็มที่นะฮะส่วนก่อนหน้านี้ที่เธอนั้นป่วยหนักถึงขั้น admit เอ่อ admit เข้าโรงพยาบาลคุณแม่ก็บอกว่าสาเหตุมาจากไข้หวัดบวกกับทำงานหนักพักผ่อนน้อยด้วยนะครับ
มันเป็นเหมือนช่วงใกล้ๆวันเกิดอะจะคล้ายๆอย่างเงี้ยทุกปีเลยไม่ไม่อุบัติเหตุก็เสียเงินก็โดนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็อาจจะด้วยด้วยป่วยทางร่างกายด้วยใจที่มันเครียดมันอะไรหลายๆอย่างมันก็มันก็แอบสุดๆเหมือนกันนะคะ ก็พยายามที่จะแข็งแรงนะเพราะเวลาพอเราหายออกมาก็โดนเพื่อนเทศประมาณนึงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม คือเหมือนกับเขาไม่อยากให้เรา คิดมากค่ะผมทำงานคืออยากให้เราแบบมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่มีมั้งไม่รู้อันนี้ต้องรอถามกันน่ะเออ เขาก็สดใสอยู่แล้วนะเออเขาก็เป็นคนที่แบบ เอาว่าในช่วงหนิงแย่เขาก็เป็นพลังหนึ่งพลังหนึ่งดีๆให้หนิงคนหนึ่งเหมือนกันนะวันนี้พอชีวิตมันเดินทางมาถึงจุดแบบเอาว่าเราพวกเราก็ครึ่งชีวิตเนอะอะไรก็ได้อะที่ชีวิตมัน มันทำแล้วมันมีความสุขอะจะใครก็ได้จะอะไรก็ได้ที่ที่ทำให้ให้เพื่อนเราทุกคนรอบๆตัวมีความสุขอันนั้นน่ะหนิงว่าดีที่สุดละ
เราก็เดินทางมาถึงแบบอายุอายุกันที่แบบอ่ะสมมติเราเลขสามเนี่ยก็รู้เลยว่าอะไรที่มีความสุขก็รีบทำเถอะ
ใช่
อะไรที่มันไม่ดีก็ตัดออกไปจากชีวิต
ครับผม
อืม
ไม่ต้องมองมาทางนี้ เรายังอยู่ด้วยกันอีกนาน
เราอ่ะสองคนยังอยู่ด้วยกันเอาไปต่อที่อีกหนึ่งข่าวนะข่าวนี้เราอ่านกับพี่อู๋แล้วก็ฮะ
ใช่ ยังไงครับ
ยังไงคุณต้นหอมกับคุณเสนาหอยเขาต้องมาเคลียร์ข่าวว่าพากันเข้าโรงแรม <laughs> คือยังไงเนี่ยควงกันเข้าโรงแรมนะคะคือสองพิธีกรสายฮาค่ะพี่ต้นหอมแล้วก็พี่เสนาหอยค่ะเขาเคยไปเล่าในรายการหนึ่งทำนองว่า คุณเสนาหอยเนี่ยเคยพาพี่ต้นหอมเข้าโรงแรมที่ทั้งคู่ก็ <laughs> ทั้งคู่ออกมาชี้แจงเลยว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่เกิดมานานแล้วด้วยนะคะซึ่งตอนนั้นน่ะคุณต้นหอมเป็นคนชวนพี่เสนาหอยอ่ะเช่าโรงแรมรายวันอยู่
อ๋อเหรอ
อ่ะคิดไปไม่ดีเลยคุณอู๋ทำหน้า
ไม่เขาอาจจะไปทำงานที่ต่างจังหวัดด้วยกัน
แต่เจตนามันไม่ใช่อย่างนั้น
อ๋อเหรอ
เขาเนี่ยตั้งใจไปดูฟุตบอลด้วยกันอ่ามีแมตช์พิเศษ
อ๋อ
แบบนี้ก็เลยแบบ
อ่า กระชับมิตร
กระชับมิตร
ครับ
ซึ่งยืนยันค่ะว่าดูแค่ฟุตบอลจริงๆไม่ได้ดูอย่างอื่นแล้วก็ไม่มีอะไรเกินเลยต่างฝ่ายต่างมองว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นพี่น้องแล้วก็สนิทสนมกันแล้วก็ที่เอามาเล่าอ่ะคือมันเป็นประสบการณ์ขำๆในอดีตก็เลยเอามาแชร์ค่ะ
อืม ครับ
พี่หอยอาศัยอยู่ในโรงแรมหมายความว่าเขาเปิดโรงแรมเพื่ออยู่ แล้วทีเนี้ยตัวเขาอะ
อืม
เวลาเขาได้น้องๆมา มันก็คือวิธีการที่น้องๆอะตามืตามเขามา
เออ อ ม อืม
ตามเขามาแล้วเราก็เป็นหนึ่งในคนที่ตามเขามาตอนนั้นเรายังไม่ได้สนิทกันมาก
อืม
เขาก็คิดว่าหรือจะมาเวนี้
ถามว่าลุ้นไหมลุ้นนะฮะ
ไม่ใช่คือตอนนั้นเขายังไม่รู้จักเราดีพอเขาก็ไม่รู้ว่าอีนี่มันมาดูบอลจริงๆอืม
ครับผม เอาตรงๆนะเราก็นึกแบบคือ คิดไปต่างๆนานาแต่สุดท้ายก็มองไปมองมาคือมันดูบอลจริงๆไม่สนอะไรนอกจากนักเตะเชลซีของเขา
เขาก็สุภาพกับหอมคือเขารู้ว่าอ๋อเราไม่ใช่ผู้หญิงแบบนั้นเขาก็เลยอ่ะโอเคเริ่มคุยเรื่องราคากับเราแล้วเราก็เลยเอ้ยไม่ใช่
อืม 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 ใช่ แล้วก็ต่อรองต่อรอง
เดี๋ยวไปต่อเดี๋ยวไปต่อ
เอ อ
เออ
คือจริงๆแล้วตอนนั้นต้องต้องบอกว่าพอคือคิดอยู่แล้วว่าสุดท้ายแล้วอืมมันก็เป็นน้องอะนะแล้วก็เดี๋ยวมันจะมองหน้ากันไม่ติดดีกว่าหลังจากนั้น
หลังจากนั้นก็สนิทกันก็คือรู้แล้วเขาก็สุภาพเขาสุภาพมาโดยตลอดวันนั้นอะหอมไม่ได้มีปฏิกิริยาแบบนั้นเขาก็รู้ว่าอ๋อเขาคงคิดไปเองคิดผิดไปเองแค่นั้นเอง
ใช่ อืม
นานมากแล้วเราก็เล่าตลกตลกเพราะว่าตอนนั้นเพิ่งรู้จักกันใหม่ๆเอง
อ๋อ เป็นการดูบอลจริงๆ เอาแต่นี้ก็ต้องระวังนะ
ทำไมเราทำเสียงเหมือนเราไม่เชื่อ
ไม่ใช่ คือพี่เสนาหอยถือว่าเป็นผู้ชายที่ เอ้า
สุภาพบุรุษ
สุภาพคนเราก็เคารพฝ่ายหญิงนะ
gentleman
ถ้าฝ่ายหญิงเขาไม่โอเคอะไรแบบนี้
เออจริงๆพี่ก็รู้สึกว่างั้น
แต่ว่าอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าเกิดเราไปเจอคนที่เขาไม่โอเคอ่ะมันก็ต้อง อันนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วย
อ่า ครับผม
ค่ะ
ไปต่อกันที่เกิร์ลกรุ๊ปวงพิกซี่กันบ้างนะฮะสำหรับคุณมาเบลพิมมาแล้วก็อิงโกะนะครับที่เข้าแจ้งความกับบกปอทหรือว่ากองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับหลังถูกมือดีเนี่ยนำภาพไปตัดต่อในเชิงลามกอนาจารนะครับแล้วก็มีการเผยแพร่บนโลกโซเชียลด้วยสามสาวยืนยันนะบอกว่าขอดำเนินการทางกฎหมายให้ถึงที่สุดเรื่องแบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้นกับใครนะครับแล้วก็ยังมีศิลปินอีกหลายคนที่ถูกแบบทำในลักษณะทำนองนี้นะฮะก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับตัวเอง
อื ม
มันคือสิ่งที่ไม่ควรทำในปัจจุบันมากๆ แบบทำให้คนอื่นเสียหายอะไรเงี้ยค่ะ คนที่ทำอยู่หรือว่าคนที่กำลังจะทำหรือว่าผู้ที่ได้รับความเสียหายก็สามารถมามาแจ้งความได้เลยนะคะ แบบเหมือนหนูสอบถามทางตำรวจไปอะค่ะ แบบบางคนอายหรือว่าเขินหรือว่ายังไงอย่างนี้นะคะ ก็สามารถแคปหลักฐานเนาะว่าภาพ original กับภาพที่ตัดต่อมายื่นทางตำรวจได้เลย ไม่ต้องอายนะคะ ทุกคนจริงๆเราไม่ผิดอะไรเลย
คนไม่ใช่แค่พวกเราที่อยู่ในเบื้องหน้าหรือว่าเป็นคนที่แบบสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คนที่ปกติทั่วๆไป คนที่เป็นประชาชนทั่วๆไปที่ได้รับผลกระทบกับเรื่องนี้เหมือนกันก็อยากจะให้ออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับตัวเอง
อืมอย่าไปเขินอายเพราะว่าเราเองไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะก็เอาผิดกับอีกฝ่ายให้เต็มที่เลยอ่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ครับ
ช่วงหน้ามีข่าวของ Ed Sheeran มาฝากกันบอกโอ้โหมาไทยทั้งทีเหมือนเขาเป็นแบบซอฟต์พาวเวอร์ให้กับพวกเราเหมือนกันนะ ไปทั้งกินผัดไทยประตูผีแล้วก็มีอีกหลายอย่างมากๆจะเป็นยังไงติดตามค่ะ
อ่า ครับ
อยู่กันต่อนะคะในช่วงที่ สอง ของ Pop News Daily ค่ะช่วงนี้จะพาทุกคนย้อนดูคอนเสิร์ตหนึ่งที่โอ้โหบอกเลยว่าวันเสาร์ทุกคนพูดถึงแล้วก็ติดเทรนด์ในโซเชียลมีเดียมันยิ่งใหญ่อลังการ
ครับ
แล้วก็สมการรอคอยมาก ๆสำหรับ Ed Sheeran นั่นเองนะคะกับคอนเสิร์ตครั้งนี้ของเขา
ครับ
Ed Sheeran Mathematic Tours in Bangkok ค่ะ ใหญ่จริงพี่อู๋แล้วก็แบบความฟินเราจะได้ฟังเพลงที่แบบอ่ะอย่าง Photograph
Thinking out loud
Thinking Out Loud แบบนี้เราได้ฟังสดๆเลยมันก็คือดีมากจริงๆเลยนะคะจัดที่สนามราชมังคลากีฬาสถานเต็มอิ่มมากๆเลย
อืม ฮะ
นอกจากความประทับใจแล้วเนี่ยหนุ่มความน่ารักของคุณเอชชีแรนก็น่ารักมาก เพราะว่าเขาอะแชร์ทุกอย่างลงทางโซเชียลมีเดีย
อืม
เหมือนแบบเหมือนก็เรียกว่าอะไรอะเราดูแล้วเราเที่ยว
คล้ายๆ influ มาโปรโมทประเทศไทยอย่างเงี้ยเหรอใช่ไหม
เออขนาดนั้นนะ เพราะว่าก่อนขึ้นคอนเสิร์ตนะคะ เจ้าตัวก็ไม่พลาดไปชิมสตรีทฟู้ดร้านดัง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นไข่เจียวเจ๊ไฝ แล้วก็ถ่ายภาพกับเจ๊ไฝด้วยนะคะ
โอ
แล้วก็ผัดไทยประตูผี
้ เจ๊ไฝของแท้ต้องมีแว่นใหญ่
นี่ อ่าใช่เมื่อกี้อยู่ในรูปอยู่ในคลิปเหมือนกันนะคะซึ่งซุปเปอร์สตาร์โลกคนไหนมาก็คือจะต้องไปแวะเวียน
นะใช่ไหม ครับ ฮะ
ชิม แล้วก็เจ๊ไฝเป็นเหมือนแบบอีกหนึ่งประตูเช็คอิน คล้ายๆดีเจนุ้ยตมเหมือนกันใช่เพราะตอนนั้นน้องลิซ่านะ
ตมเหรอคล้ายๆตมอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ ครับ
ก็ได้ถ่ายรูปกับเจ๊ไฝด้วยนะคะเรียกว่าไปลองกันแทบทุกคนซอฟต์พาวเวอร์ที่แท้ true เลยของประเทศเรานั่นเองนะคะเราก็ดูแบบน่ารักเป็นกันเองมาก
อืม
ๆ เลย เพราะว่านอกจากนั้นยังไม่จบ คุณผู้ชมถ้าเราตาม ไอ จี ของคุณเอ็ดชีแรนจะเห็นว่าเขาอะไปสักยันต์แปดทิศที่ขา นี่แล้วก็มีคลิปให้เราได้เห็นกันเลยนะคะซึ่งเป็นอาจารย์ชื่อดังที่ดาราฮอลลีวูดอย่างสตีเวนซีกอลบรูคชิลนะคะแล้วก็ไรอันฟิลิเป้เคยสักมาแล้วด้วยนี่
โอ้
คือแบบลงคลิปยาวเนี่ย ทางแบบ Teddy's Photo เราเอามาจาก Instagram ของเขาเนาะบอกว่าเอ็ดชีแรนอัดคลิปทุกขั้นตอนผ่านทาง ไอ จี นะคะตั้งแต่การพูดคุย
อืม
ทำความเข้าใจเล่าเรื่องราว การไหว้บูชาครู แล้วก็เขาเนี่ยเลือกสักบริเวณต้นขานะคะนี่
ครับ ก่อนหน้านี้เขามีอะไรนะ
แล้ว เส้นคมมากอะ
เอ่อลงนะที่ไหนนะ
แบบห้า
ที่เป็นข่าวใหญ่ๆอ่ะ
นั่นมันคนละเรื่องกัน
<laughs> อ๋ออันนั้นอันนั้นอันนั้นไม่ไม่ควรนะ
ไม่
พี่เอสไม่ได้ไปตรงนู้นนะ
เนี่ย ส่งมาเราก็ไปไม่ถูกเลย
โอเค พี่เอสพี่เอสเออ
อันนี้เป็นยันแปดทิศนะคะคุณอู๋
ซึ่งอันนี้ไม่ใช่สักน้ำมันด้วยใช่ไหมก็ก็คือจะอยู่กับ
ไม่ใช่น้ำมันอยู่ค่ะใช่เป็นการปกปักรักษาแคล้วคลาดจากภัยนะคะต่างๆ
พี่เอสไปตลอดเลย อ๋อ ครับ
แล้วก็เสริมเมตตาเป็นอย่างดีด้วย แล้วเขาก็มีการถามอาจารย์ด้วยว่าแบบยันอันเนี้ยสักที่ขาได้ไหม
เพราะปกติเราอาจจะเจอบริเวณต้นคอหรือว่าต้นแขนแต่ว่าอ่าเขาก็ถามว่าเหมาะสมไหมที่จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ ถูก แต่ว่า คุณเอ็ดชีแรนอ่ะเขารอยสักเยอะมากทีนี้มันอาจจะไม่ได้มี space
ไม่มีที่แล้วเพราะว่าเต็มแขนแล้วอ่ะ
หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจใช่แขนอาจจะมีแล้วก็เลยถามก่อนว่าขาได้ไหมนะคะก็เป็นการสักที่สวยงามมากๆ
ครับ โอ้
หลายคนดูคลิปก็บอกว่าโหพี่เอ็ดชีแรนเนี่ยสวดมนต์ชัดมาก
ส่วนมนต์ชัด
โอ้ น่ารักมากๆเลยนะขอบคุณที่ enjoy ประเทศไทยนะคะแล้วก็แฟนเพลงชาวไทยก็รักเขามากๆเพราะเขาก็เล่นที่ราชมังคลาไปแล้วด้วยแล้วก็เมื่อวานก็มีอีกครั้งหนึ่งคอนเสิร์ตด้วย
ครับ อืมก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่แบบว่ากีตาร์ตัวเดียวเขาเอาอยู่
จริงแล้วแบบเสียงเขาเนาะ
เนาะ โอ้เล่นสดดีมากอย่างกับเปิด YouTube อ่ะบอกเลย
เออแต่ช่วงนี้ก็มีแบบเหมือนดราม่าเบาๆที่คนไปขอแต่งงานในคอนเสิร์ตเขาอะไรเงี้ยก็จะมี
อ๋อเป็นการแย่งซีนอีกแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
บางคนเขาก็บอกว่ามันควรไหมอะไรเงี้ยมันก็เป็น
อืม
topic ที่เออน่าติดตามเหมือนกันเนาะ
ครับ อ่ะไปดูกันต่อสำหรับเจ้าแม่คอนเทนต์อีกคนหนึ่งของฮอลลีวูดนะฮะแม่คิมคาร์ดาเชียนนั่นเองสวยตาแตกคนนี้
ค่ะ อุ้ย สวยเนาะ
ล่าสุดนี่เตรียมขึ้นแท่นเป็นผู้อำนวยการสร้างแล้วก็เป็นนักแสดงในซีรีส์สารคดีเกี่ยวกับอลิซาเบธเทเลอร์นะครับที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะโดย
ค่ะ
บี บี ซี เนี่ยก็ทำสารคดี สาม ตอน เป็นบริษัท Production House นะฮะที่มีชื่อว่า Passion Pictures เจ้าของรางวัลออสการ์เรื่อง Searching for Sugar Man เรื่องนี้เจาะชีวิตของคุณอลิซาเบธเทเลอร์ในฐานะดาราฮอลลีวูดคนสำคัญที่เขาบอกว่าก็ถือว่าเป็น ไอดอลของดาราหลายๆคนนะฮะ คือคุณคิมเนี่ยก็บอกด้วยว่าเธอเป็นนักสู้ คือหมายถึงว่าคุณอลิซาเบธเทเลอร์เนี่ยนะเป็นนักสู้ แล้วก็เป็นข้อพิสูจน์ว่าเราสามารถพัฒนาแล้วก็เปลี่ยนแปลงต่อไปได้นะครับ ซึ่งก็เป็นไอดอลของคุณคิมด้วยเหมือนกันนะครับ โดยบรรณาธิการของ บี บี ซี กล่าวว่าสารคดีเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องน่าตื่นเต้น และคุณจะได้รับรู้ แล้วก็ทำความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับอลิซาเบธเทเลอร์ในเทคนิคแล้วก็พลังของเธอในฐานะนักแสดง และก็ความสามารถในการสร้างสรรค์ตัวเองด้วยนะครับ มีบทสัมภาษณ์ของดาราหลายคนที่รู้จักคุณอลิซาเบธเทเลอร์เป็นการส่วนตัวรวมถึงคาร์ดาเชียนด้วย ซึ่งก็นับว่าเป็นเหมือนแบบผู้จัดเองเล่นเองประมาณนี้ก็คือผู้อำนวยการสร้างเนี่ยเป็นเหมือนคนลงทุนใช่ไหมแล้วก็เล่นเองด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเต็มที่แน่นอนสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ตอนนี้อยู่ในกระบวนการผลิตนั่นเอง แล้วเดี๋ยวรอติดตามว่าคนไทยอย่างเราได้ดูหรือเปล่า
อืม โอ้โห แต่ว่าโปรดิวเซอร์เขาปังขนาดเนี้ยน่าจะออกมาดีมากๆ
อืม
วันนี้ก็ครบถ้วนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ยังไงก็อย่าลืม YouTube ของพวกเราด้วยไป subscribe กันได้ค่ะ
ครับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ